ชื่อบริษัทที่เราอยู่นี่คือไทย British Security Printing จำกัดมหาชน เป็น บริษัทในเครือ SCG นะฮะ SCG เนี่ยเป็นบริษัทใหญ่เป็นบริษัทแม่นะครับ ทีนี้ ที่มาในวันนี้ เป็นโครงการที่บริษัท SCG นะให้ทุนให้เงินมา สำหรับพนักงานให้พนักงานนะฮะสำหรับบริษัทในเครือเนี่ย เอาเงินมา บูรณะซ่อมแซมช่วยเหลือชุมชนของตนเองเราเรียกว่าเอาเงินมาช่วยเหลือ บ้านเกิด พอดีน้องล่า เป็นคนที่นี่ ก็เลยนำเสนอโครงการนั้นเข้ามานะฮะเพื่อให้น้องล่าเนี่ยเอาเงินมาสนับสนุนชุมชนบ้านเกิดของตนเองเป็นอย่างนี้ครับก็เลย ในฐานะตรงนี้ผมก็จริงๆเป็นผมเป็นผู้ประสานงานของโครงการทั้ง SCG กับบริษัท นะแล้วต่อไปผมขอให้น้องล่าเนี่ยแนะนำเพราะว่าน้องล่าเนี่ยในฐานะเป็นหัวหน้าโครงการ นะฮะแนะนำเพื่อนให้กับคณะนะครับผมเชิญครับ
ต้องแนะนำด้วยเหรอ
<laughs>
ไว้แล้ว จริงจริงๆแล้วขอต่อจากพี่จงเนาะว่า ล่าไม่ได้เป็นคนที่นี่แต่ว่า เป็นศิษย์เก่าของตชดแล้วจากที่สืบเนื่องจากที่ลุงจงก็คือ ก็เลย พอมีโครงการมาก็เลยเอ๊ะคิดในใจอ๋อเรามีเพื่อนอยู่ที่เป็นครูตชดก็เลยโทรถามนุชว่านุชทางโรงเรียนต้องการอะไรไหมก็เลย มีเรื่องของสืบเนื่องมาจนถึงของการสร้างเล้าไก่ก็เหมือนกับว่า จริงๆแล้วว่าถ้าถามว่าล่าเป็นศิษย์ที่นี่ไหม ถ้า สถาบันที่นี่ไม่ใช่แต่ว่ายังไงก็ถือว่าเราเป็นศิษย์ตชดก็เคยเรียนที่ตชดก็เลย จนเสนอโครงการจริงๆอยากจะบอกว่างอนลุงจงด้วย <laughs> คือปีแรกไม่ได้ ปีแรกตั้งใจมากเลยเพราะว่าแจ้งนุชกับทางผู้ใหญ่ไปแล้วว่าถ้าเราได้อะมันจะโอเคทุกอย่างแต่เราก็ โดนปัดไปจนถึงอันดับที่สุดท้ายก็กลุ่มอื่นก็เลยได้เลือกแล้วพอมาปีนี้อีกทีนึง ก็ถอดใจแล้วล่ะ แล้วก็ลุงจงก็โทรถามน้องล่าส่งเรื่องอีกไหมเราบอกไม่เอาแล้วล่ะลุงมันเหนื่อยเพราะว่าครั้งแรกเราตั้งใจมากๆแล้วมันไม่ได้ แล้วก็มีหัวหน้าของล่า ส่งไปก็ได้นะอะไรประมาณนี้เราก็เลยส่งไป แต่ที่เราส่งไม่แน่ใจนะว่าเรื่องของเราน่าสงสารหรือว่าเราไปขู่คณะกรรมการ <laughs> นิดนึงเราก็ส่งเรื่องไปปุ๊บแล้วก็ประมาณขู่ว่าถ้าเรื่องเราไม่ได้นะเราจะต้องไปปล่อยลงยางของลุงจงหรือว่าสมาชิกพรรคของประสานงานอะไรอย่างนี้
เออ
อันนี้เล่าให้ตลกเฉยๆแต่ว่าสุดท้ายเราก็ได้เลือกมี2โครงการใช่ไหมเราก็เลยยืนหนึ่งในโครงการนั้น จนถึงการดำเนินงานมาครั้งนี้แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งที่ตกใจว่า ตอนแรกอ่ะ ไม่คิดว่าทางมูลนิธิจะโอนเงินให้ส่วนตัวเลยก็คือเข้าบัญชีล่าเลยพอมูลนิธิอนุมัติมาปุ๊บ โอนเงินในบัญชีล่าเลยส่วนตัวเลย เราก็เครียดรู้สึกเครียด ไม่เราไม่เคยดำเนินงานเรื่องพวกนี้มาก่อนก็เลยปรึกษาเจ้าหน้าที่ครูใหญ่ในการซื้ออุปกรณ์อะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายก็ได้เลขบัญชีของโรงเรียนแล้วก็มีการประสานงานกับครูใหญ่จริงๆในส่วนนี้ล่าขอชมครูรุตแล้วก็ขออนุญาตชมครูใหญ่ด้วยว่าการดำเนินการครั้งนี้นะถ้า ซื้อนิดนึง
ทั้งสองท่านไว้อยู่
โครงการหลายๆโครงการอ่ะจะมีปัญหาคือ ในเรื่องของเอกสาร ถ้าเอกสารล่าช้าล่าก็จะทำงานล่าช้า ทุกโครงการก็จะมีปัญหาของมันหมด ในส่วนนี้เวลาล่า ไลน์หาเพราะว่าเดี๋ยวนี้โซเชียลเนาะก็อาจจะมีการไลน์หาขอรายละเอียดครูใหญ่ครูใหญ่ก็สามารถตอบกลับล่ามาได้ทันทีหรือว่าบางทีขอรายละเอียดกับครูรุตครูรุตก็สามารถตอบกลับล่าได้ทันทีมันเลยทำให้โครงการของเราราบรื่นมาด้วยจนถึงทุกวันนี้เพราะว่าส่วนหนึ่งถ้าล่าไม่ได้เอกสารหรือรายละเอียดอะไรจากไลน์ ครูใหญ่กับครูรุตล่าไม่สามารถโอนเงินให้โรงเรียนได้พอขอไปปุ๊บครูใหญ่ก็ตอบกลับมาปุ๊บพอขอครูรุตไปครูรุตก็ตอบกลับมาเลยทำให้การทำงานของครั้งนี้ราบรื่นไปด้วยดี ในส่วนนี้
แนะนำแนะนำ
จะมี2ทีมเนาะก็คือทีมของเจ้าหน้าที่ CSR ก็จะเป็นลุงโจกับน้องฝัน แล้วก็ในส่วนของพวกเราก็คือสมาชิกในกลุ่มก็
เออ
หลายๆท่านก็เป็นสมาชิกแล้วจะมีมาแจมอยู่2ท่านจะเป็นน้องตีกับน้องอ้นน้องอ้นจะเป็นฝ่าย IT น้องตีจะเป็นฝ่ายขายก็คือเราขอความร่วมมือจากพนักงานในบริษัทเพื่อที่มาร่วมแชร์มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของโครงการ ก็เลยได้2หนุ่ม มาร่วมแจมด้วย
กะว่ากำลังแดกของ
แนะนำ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 
เออโอเคแนะนำ
แนะนำแต่ละคนด้วย
แนะนำ
งั้นแนะนำชื่อเนาะขอเป็นชื่อเล่นละกันท่านแรกน้องตีเป็นฝ่ายขาย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แล้วก็ท่านที่สอง ที่สาวสวยสืบเนื่องมาจากเปิดนม เปิดนม จากนาง พี่ชื่อพี่หนุ่งหนิง ท่านที่สาม รองหัวหน้าของเราเป็นชื่อพี่ตี อันนี้ฝ่ายจัดซื้อฝ่ายจัดซื้อจะเป็นพี่โต และนี่เลขาเห็นในนี้เป็นน้องพึ่ง แล้วก็จะ มีแจมสองท่านคือพี่สาวล่าแล้วก็คุณแม่ด้วย
อ่า เออ
คุณยายขอมาด้วย จริงๆรถเต็มเมื่อไหร่ก็เลย
น้องอ้นน้องอ้นพี่อ้น
น้องอ้นขายไอทีใช่ไหม
อ่า น้องอ้น
จริง ไม่ซึ้งดีกว่านะ อ่ะโอเคยังไงก็ขอบคุณครูใหญ่กับครูรุครับเชิญได้อุ้ย ครับ หลักๆแล้วกัน
เดี๋ยวผมต่อตรงนี้เพราะว่าจะตรงที่ว่าก็ ยินดีในโครงการนี้นะครับจริงๆทาง SCG นะครับแล้วก็บริษัทไทยบริติชเนี่ย ก็ มีโครงการดีๆที่อยากจะมอบให้กับทาง ชุมชนโดยเฉพาะชุมชนที่เป็นบ้านเกิดของพนักงานนะครับให้กันทุกปีอยู่แล้วนะครับก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ ขอบคุณในความมีน้ำใจของท่านคุณครูแล้วก็ชุมชนวันนี้เห็นชุมชนเห็น พ่อบ้านแม่บ้านก็พ่ออะไรเขาเรียกอะไรดีผู้ปกครองของลูกนักเรียนที่มาช่วยในวันนี้นะครับก็ชื่นชมนะครับอันเนี้ยด้วยความยินดีเป็นความตั้งใจที่อยากจะเห็นของทางบริษัทอยู่ว่าโอเคมากิจกรรมอย่างนี้ได้เห็นความร่วมมือของทั้งโรงเรียนทั้งนักเรียนทั้งชุมชนทั้งผู้ปกครองเนี้ยเป็นเรื่องความภูมิใจแล้วก็ เป็นเรื่องดีๆที่ทางพวกผมนะครับพวกเราตัวเนี้ยนำกลับไปรายงานท่านผู้ใหญ่ให้ได้ทราบนะครับแล้วก็ โอกาสดีๆโครงการดีๆในอนาคตก็ตามมานะครับผมเป็นอย่างนั้นนะครับก็ขอบคุณทุกท่านด้วยครับ
นักข่าวกี่คนอ่ะรายงานตัวให้
เอ้า